สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมทายของเครื่องใช้ไฟฟ้า ไปดูกันค่ะ แต่เราเลือกเป็นแบบทดสอบแล้วกันนะ ไปเริ่มเลยปริศนาของเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีอะไรบ้างคะ ไปดูกันค่ะ ใช้พลังงานความร้อนทำให้ผ้าเรียบร้อย ก็เตารีดอยู่แล้วค่ะทุกคน นี่เตารีดเราตอบเลยไปข้อต่อไป ใช้พลังงานความร้อนที่คงที่ทำให้ อะไรทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขนมสุกเหรอ น่าจะ เครื่องทำขนมปังปิ้งเหรอทุกคน เตาอบ คือเราก็คิดว่าอย่างนะ เป็นเครื่องทุกแรงในการกระทำความสะอาดเสื้อผ้า น่าจะเครื่องซักผ้าหรือเปล่าทุกคน ถูกนะคะ <laughs> แต่ก็อย่าตอบมั่วอย่างเราเลย เราก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่านะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ความร้อนทำให้ข้าวสุก หม้อหุงข้าว เครื่องใช้ความเย็นให้ของที่แช่แข็งใหม่ น่าจะตู้เย็น ใช้ทำให้ขนมฟัน อิสุทุกคนคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราเลือกอะไรดีอะทุกคน เราไม่รู้จะเลือกอะไรละ ก็ตอบมั่วๆแหละค่ะทุกคน ครูไม่รู้บางคำก็อ่านไม่ออกนะคะ ใช้ต่อเพื่อฟังเสียงให้ดังขึ้น ลำโพง คือบางข้อแล้วก็ตอบผิดไปแล้ว ตอบผิดไปแล้วข้อหนึ่ง ใช้เพื่อทำให้น้ำอุ่น เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องน้ำ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องน้ำอ่ะ ทุกคนเรารู้แล้วเครื่องทำน้ำอุ่นไง เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ บ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นบ้างเอ่ย ใช้สำหรับอุ่นอาหาร ไมโครเวฟ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ มีภาษาอังกฤษ FAN พัดลมเหรอ อุ้ย ถูก พูดพัดลม เรารวมคะแนนกันค่ะทุกคน เราได้ 9 คะแนน ทุกคนได้เท่าไหร่กันบ้างคะ บ๊ายบาย